อ่ะวันนี้นะครับเราจะมาทำ lab นะครับ Google Cloud นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ lab นี้นะครับ Apply BigQuery ML นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น regular baggage นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้นะครับเราเหลือ lab เดียวนะครับ เราก็จะมาทำให้จบนะครับ ให้ได้ baggage ตัวนี้นะครับ ก็ build demand forecast with BigQuery ML นะครับ ก็เข้าไปนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับขั้นแรกต้องไปที่ BigQuery Console ก่อน Start Lab เลยนะครับ มีเวลาชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ copy password ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ open link in incognito window นะครับ เข้าไปเลยนะครับปุ๊บ วาง password understand ตรงนี้นะครับ อ่ะก็ขึ้นมานะครับ เราก็ agree นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ BigQuery นะครับ ตรงนี้นะครับ กด done นะครับ ตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับ ทีนี้เราจะ explore NYC City Bike Trip Dataset นะครับ เราจะ add data นะครับ เราเลือก public dataset นะครับ แล้ว search by นะครับ เราคลิก on New York City Bike Trip นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ นี่ก็ต้องเป็น search additional source นะครับ มีไหม เราก็ต้องหานะครับ อ๋อ เลือก Public Dataset นะครับ เรา search by นะครับ แล้วก็เลือก New York City Bike Trip ใช่ไหมก็ถูกต้องนะครับ ก็เลือกเข้าไปนะครับ อันล่างนะ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด view dataset นะครับ มันก็จะเพิ่ม public dataset ไปตรง console ตรงนี้นะ ก็กด run ไปนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ dataset นี้ก็ถูก add เข้ามาตรง Explorer เรานะครับ ทีนี้เราอาจจะมีคำถามนะครับ มีข้อมูลเราก็ต้องตั้งคำถามนะครับ Could you name some New York location where you can hire bike นะครับ แล้วก็ run query นี้นะครับ ก็เลือก bike ID start time start station นะครับ เราก็จะรู้ location นะครับ ที่จักรยาน bike ออกนะครับ อันนี้นี่มันไม่บอกว่าเลือกจาก table อะไรนะ น่าจะตกนะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์นี้นะครับ ไปเปิดใน Firefox นะครับ มันน่าจะตกนะครับ query มาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเราจะก๊อปจากในนี้ไปวางนะนี่ครับ ต้องใช้ query นี้นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้นะครับ เราก็จะต้องวางอันนี้ลงไปนะครับ โอเค start time not now นะครับ เราก็จะได้ location ในการออกทริปแล้วนะครับ มีเมลจากที่ทำงานเข้ามานะ ได้เสร็จนะครับ ก็ complete นะครับ What purpose of limit keyword นะครับ ก็ limit number of result return นะครับ limit 5 นะครับ ที่เป็นบรรทัดสุดท้าย ทีนี้ให้เราลองอีก query หนึ่งนะครับ เพื่อ query เพื่อตอบคำถามอย่างอื่น ลองฟิลเตอร์ดูนะครับ ก็มีการใช้ where group by นะครับ เราก็จะแบ่งตาม start station นะครับ กับ date นะครับ เลือกมา 5 อันนะครับ ก็ที่น้อยที่สุดเนาะไม่มีการ order by นะครับ ก็รันเลยนะครับ ก็รันมาแล้วนะ เรียบร้อยนะครับ เราก็มีการฟิลเตอร์เพิ่มนะครับ เราก็รู้ว่า station ID อะไรบ้างวันไหนมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ how would you display time element of timestamp นะครับ มาดูกันสิเราใช้อะไรนะ อันนี้เรา extract ตัว date from timestamp นะครับ คือเอา date จาก timestamp ออกมานะครับ ให้มันชื่อว่า start date time นี่นะ อ่ะ เช็ค my progress นะครับ ก็ตรงนี้เราได้ประมาณ 20% นะครับ เรียบร้อยนะครับ Clean training data นะครับ Data ที่เราได้มาอาจจะไม่ clean นะครับ เราจะ clean มันนะครับ ไปที่ View Action Create Dataset แล้วก็ BigQuery ML Forecast นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ย่อปิดมาก่อนนะครับ create นะครับ BigQuery ML forecast create นะครับ ก็จะมี dataset ขึ้นมา ทีนี้ create เสร็จนะครับ เราก็จะสร้าง table ขึ้นมานะครับ เราก็จะไปดึงข้อมูลจาก BigQuery เมื่อกี้แล้วสร้าง table มาเก็บไว้นะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเค run นะครับ อันนี้ยังไม่มีคำสั่งไหนให้เซฟเก็บนะ มันก็ยังเป็น query เปล่าๆนะครับ ทีนี้เขาให้เรา save result นะครับ แล้วก็ select BigQuery table นะครับ แล้วก็ select BigQuery ML นะครับ name train data นะครับ ก็สร้าง train data นะครับ save result นะครับ BigQuery table นะครับ dataset BQML นะครับต้องเลือก BQML แล้วอันนี้เป็น train data นะครับ เสร็จแล้วกด export นะครับ มันก็จะมี table train data ขึ้นมาตรงนี้นะครับ process ครับพื้นฐานนะครับก็จะมาละ ก็จะมี3 field นะครับ ก็นี่คือ preview data นะครับว่า trip แต่ละ trip นะครับ station ID มี number of trip เท่าไหร่ ก็จะเป็นแนวคล้ายๆ time series นะ กดนะครับ ทีนี้เราก็จะ train โมเดลนะครับ เรามี table test data แล้ว เราก็จะไป query พูดผิดนะครับ train data แล้วเราก็จะไป query มานะครับ ก็โมเดลที่ใช้ก็จะเป็น time series นะครับ ก็ใช้ ARIMA นะครับ ก็เลือกคอลัมน์มาตัว target ที่เราจะทำนายนะครับ น่าจะเป็น number of trip นะ ก็ใช้ ARIMA นะครับ ใช้ ARMA นั่นแหละครับก็รันนะครับ มันก็ train โมเดลอยู่นะครับ ใช้ประมาณ 2 นาทีนะครับ โอเค มันก็จะมีการหา seasonal effect ด้วยนะ ตอนนี้ก็รันเสร็จแล้วนะครับ กด go to model นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีข้อมูลพวกนี้นะครับ evaluation นะครับ มันก็จะแยก drift log likelihood AIC variance อะไรพวกนี้ seasonal นะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ใช้ ARIMA เป็นหลักนะครับ แต่ส่วนใหญ่ใช้ Deep Learning นะ ก็ ไม่ค่อย expert ARIMA แต่เป็นตัว basic ที่ควรจะรู้ไว้นะครับสำหรับ Time Series Forecast What type tuning performance ARIMA algorithm นะครับ มันใช้อะไรเป็น evaluation metric นะ Log likelihood เนาะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ มา search ก่อนว่ามันคืออะไรไม่อยากกา น่าจะอันนี้แหละ ผิดด้วย ไม่ถูก ผิดจนอันสุดท้ายนะ What type of tuning performance ว่า algorithm ลอง search ดูนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ผิดทุกข้อเลยเห็นไหม Regression moving average auto regression ไม่เข้าใจนะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปทำการบ้านเพิ่มเกี่ยวกับ ARIMA นะครับ ทีนี้ task 4 นะครับ ก็ evaluate นะครับ มาไม่ครบนะ เราก็จะไปเปิดใน Firefox นะครับ evaluate step นะครับ ทำไมมาไม่ครบล่ะ หาก่อน มาไม่ครบจริงๆอ่ะ ก็เสียเวลาหานิดนึงนะ เออ แค่นี้เองอ่ะ เออ ได้ ได้ใช่ไหม เออ เรามีการระบุ รันได้ครับ ถือว่าครบแล้ว ไม่ต้องไป query ข้อมูล ไม่ต้อง prep data นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ปกติ evaluate เราจะต้อง prep data มานะครับ อันนี้ก็คือเราใช้ evaluate ของตัวโมเดลมาแสดงเฉย เสร็จแล้วนะครับ Where can you find helpful information tutor นะครับ นี่นะครับ เช็ค progress นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6-70% แล้วนะครับ ทีนี้เราจะ predict นะครับ ก็ใช้ ml.forecast นะครับ ในการทำนายนะครับ ก็ไปดึง Data มานะครับ set confidence level ด้วยนะครับ เราก็วางนะครับ ก็ forecast เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว view result นะครับ จะเจอ 2 อันนะครับ What type of model does BigQuery support นะครับ TensorFlow ไม่ support NLP ไม่ support Gmean ไม่ K-mean ได้ โอเค ต้องเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมือบอลลองไปคลิกเล่น ๆ ดู โอเค นี่คือ result นะครับ นี่คือผลของการ predict นะครับ เราจะเซฟเป็น table ก็ได้นะที่จริง BigQuery table เช็คนะครับ ตอนนี้ก็ 8-90% แล้วนะครับ 100% แล้วด้วย ก็มี Dataset อื่นที่เขาบอกให้ลองไป export ครับ Taxi Tip นะครับ ก็เราก็ไม่ export นะครับ เพราะว่ามีอีก lab ได้ export ทำ lab อยู่แล้วนะครับ ก็ 100% นะครับ ก็จบ lab อย่างรวดเร็วนะครับ 15 นาทีนะครับ ก็ 5 ดาว ก็สามารถกดติดตาม Subscribe ได้นะครับ ก็สวัสดีครับ